ครับที่นี่ก็เป็นป่าชายเลนนะครับ บริเวณ ใกล้ตลาดสดคลองด่านนะครับ เขาก็จะมีจุดชมวิวนะครับ มีสะพานเดิน นะครับสะพานเดินเลาะไปเรื่อยๆดีเนาะมีไฟด้วยเนาะมืดก็จะยังเดินได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดคลองด่านนะครับใกล้ๆกลางวันก็จะมีของขายนะพอเย็นของก็น้อย แต่เรามาเดินดูกันครับ ตรงนี้จะมีสะพานเดินไปตามป่าชายเลนนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เราก็เดินดู นะครับ ธรรมชาติถ้ามากลางวัน แสงก็อาจจะชัดกว่านี้นะครับหรืออาจจะร้อนหน่อย ตรงนู้นมีปลาตีนเนาะเดี๋ยวผมซูมให้ดูปลาตีนเผื่อใครยังไม่เคยเห็นปลาตีนครับโน่น ปลาตีนตัวขนาดประมาณ2นิ้วได้นะครับ ประมาณ2นิ้วผมเนี่ยนะ ประมาณขนาดเท่าด้ามมีดหรือ นะครับนู่น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ตามเส้นทางชมธรรมชาตินะครับ ก็ นะครับตอนนี้เย็นแล้วเนาะก็ไม่ค่อยมีคน นะครับก็ติดไฟสวยดีนะครับ กลางคืนจะได้มีเห็นตามทางเดินด้วยนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ นะครับ ก็มาเที่ยวมานั่งเล่นนะครับ กลางวันก็น่าจะเย็นนะครับเพราะมีร่มไม้นะครับ มีน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ นะครับ ทางเดินก็ ดีครับ ก็มาพักผ่อนมาเที่ยวมาซื้ออาหารทะเลที่ ตลาดคลองด่านได้นะครับ ก็ มาดูธรรมชาติมาพักผ่อนนะครับ มาหาอาหารสดนะครับ จากทะเลนะครับเขา ชาวประมงหากันมาเองแล้วก็ขายกันเองนะครับ อันนี้ ก็ป่าชายเลน นะครับก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ แต่ปกติมันจะมีปูลมเนาะเย็นแล้วไม่รู้ปูนอนหมดแล้วหรือยังเนาะอะไรตามป่าชายเลนนะครับ ก็มีนี่ชิงช้า เดี๋ยวผมเห็นตะกายวอล์กอยู่นี่มีชิงช้าอยู่นี่นะครับชิงช้านี่ก็น่านั่งนะนั่งเย็นๆถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปได้บรรยากาศดีนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ อันนี้หมูชิงช้านะครับ <laughs> นะครับ นั่งถ่ายรูปก็ได้บรรยากาศดีครับ นู่นมีสกายวอล์กอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เดิน เข้าจากทางตลาดนะครับ ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ ดูวิว ได้นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวค่อยดูชิงช้าพังนะครับ สักครู่นะครับ สายอาจจะขาดหรือไม่ก็เสาจะล้มนะครับ <laughs> เนื่องจากรับน้ำหนักไม่ไหว ไปเดี๋ยวเดินกันไปต่อครับ มีเชือกเขาผูกไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยเขาผูกเชือกถักเป็นเหมือน ราวให้สะพานลิงเนาะแต่ไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะกั้นหรืออะไรสักอย่างหรือเอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเดินกันไปต่อครับ มีแนวกันคลื่นด้วยนะครับ ทางนู้นรู้สึกเราจะเอ็นแล้วนะครับ ไม่รู้เอ็นหรือเขาตั้งใจทำเอียงแบบนั้นนะครับ น่าจะทำเอียงแบบนั้นเนาะเพราะไอ้โครงหลังคาเหล็กเขาก็ไม่ได้เอียงนะครับเขาก็ทำปกติ โอเค เดินกันไปต่อครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ ผมมาเย็นแล้วเนาะก็ไม่คึกคักถ้ามาก็มีอาหารนะครับ อาหารร้านอาหารหรือตลาด นะครับเขาก็ใหญ่อยู่เนาะกลางวันผมมารอบนึงแล้วแต่มันแดดร้อนผมมาตอน นั่นเนาะก็หิวข้าวด้วยก็เลยรีบกลับไปก่อนถ้าผมว่าถ้ามาตอนแดดออกนี่จะมีปูลมปูอะไรมันจะมีรูอยู่เนี่ยนะครับ มีปูลมปูอะไร วิ่งปลาตีนจะเห็นเยอะนะครับกลางตอนเย็นมันน่าจะพักผ่อนกันแล้วนะครับ มันน่าจะอิ่มแล้วก็นอนเนาะ เอ้า นั่งอยู่นั่นนะ ไกลนะ ไปไกลนะ เดินไกลนะมาดิ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็บรรยากาศดีครับ เงียบสงบนะครับ ร่มรื่นเป็นธรรมชาติดี นะครับ ถ้าตอนกลางวันก็มีคนมาตลาดเรื่อยๆนี่นะครับสกายวอล์กขึ้นมาถ่ายรูปเนาะตรงนี้ได้นะครับ มาถ่ายรูปชมวิว นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดิน กันไปเรื่อยๆนะครับ ก็สะพานเขาก็ทำแข็งแรงดีนะครับ เสาใหญ่นะครับ สะพานใหม่ๆเลยนะครับ นี่มีซุ้มให้นั่งด้วยนะครับ มีซุ้มให้นั่งด้วยนะครับ ก็มีบ้านชาวประมงอยู่เรืออยู่นู้นนะครับ อยู่ตรงนู้น อุ้ยปลาตีนโดดลงน้ำไปแล้วนู่นครับ วิ่งปลาตีนวิ่ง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 ปลาตีนวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะครับ ใครไม่เคยเห็นผม เห็นปุ๊บมันโดดเลยนะครับ ผมเห็น ผมมองตาเมื่อปุ๊บมันโดดนะครับ มันสงสัยจะกลัว นะครับ จ้องตาแล้ววิ่งเลย เดี๋ยวบ้านอธิพัก สวยดีนะครับ มีไฟด้วยก็มาสวยตรงที่มีไฟนี่นะครับเขาเดินไฟมาจากตรงไหนเนาะเดี๋ยว หรือเป็นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมหาจุด ที่เขาต่อไฟ น่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือเปล่าเนาะ ไม่เห็นมีสาย หรือเขาต่อไปข้างล่าง เขาต่อไว้ตรงไหน อยากรู้อีกเขาเดินไฟอะไรมาจากตรงไหนอ๋อเขาต่อมาตามทางมาเรื่อยๆเนาะไม่เลยไม่เห็นสาย ไฟน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่แล้วนะครับ ธรรมชาติจริงๆแล้วนะครับ อันนี้ เนาะ ธรรมชาติแท้ๆเลยครับแบบนี้นะครับ มาเดินท่องเที่ยวนะครับ พักผ่อน ก็สวยดีนะครับ สะพานไม้ไผ่ แล้วก็บรรยากาศนะครับ โดยรอบ นะครับ ก็เย็นสบายครับมาตอนเย็น แต่ผมมาเย็นไปหน่อยเนาะแสงมันเริ่มน้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็ประมาณ6:30หรือทุ่มหนึ่งแล้วได้แล้วมั้ง นะน่าจะ6:30เนาะ ยังไม่มืดเลยนะครับ ผมมาเย็นไปหน่อย แสงน้อยละ เขาเริ่มเปิดไฟกันละ มีบ้านคนอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ มีสะพานเนาะมีไปหลายที่เลยเนาะ เอ๊ะไม่รู้ว่าไปสุดตรงไหนเนาะหรือเป็นสะพานเข้าบ้านคน เดินไปได้หรือเปล่าอ๋อก็ในอันนี้อ๋อในสะพานใกล้กันไปบ้านคนนะครับเขาจะมีทาง ประตูกั้นไว้เนาะ อันนี้อะไรเอ่ยน้ำสั่นๆนะครับ น่าจะปลาตีนวิ่งหนีอ๋อปลาตีนวิ่งลงไปครับ นู่นๆมันมองไม่เห็นนะเนาะนู่นๆปลาตีนตัวใหญ่นะครับ ตัวเหมือนปลาช่อนนะครับปลาตีนแต่มันมีครีบที่เดินได้นะครับ ก็มีรอยคนเดินลงไปหาปลาหรืออะไรสักอย่างครับ มามืดไปหน่อยนะครับ โอ้แมวเจ้าถิ่นนะครับ ดักทางอยู่4ตัวเลยนะครับ ในบ้านอีกหลายตัวเลย <laughs> นี่ก็เรือประมงนะครับ เรือประมง อันนี้เดินไปเข้าบ้านเขาหรือเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน นี่เจ้าถิ่นเต็มเลยนะครับ แมวขาวนะครับ แมวขาว แมวขาวแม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 วกลัว นะครับแมวเปอร์เซียน่าจะเปอร์เซียผสมนะครับตัวนี้ หมาขังกรงไว้ไม่ต้องกลัวนะครับ แมว4ตัว5-6ตัวละ อุ้ยปลาตีนวิ่งลงรูแล้วโอ้โหรูใหญ่มากเลยครับปลาตีน เดี๋ยวผมเปิดไฟยังไงเนี่ยเปิดไฟได้ไหมอ๋อเปิดไฟได้แล้วนี่แมว สีนวลนะ แมวนี่ออกมาเยอะแยะเลยนะครับ จะเป็นทางเข้าบ้านเขาเนาะตรงนี้ ทางเดินเข้าบ้านเขา มั้ง หรือเปล่าหรือเดินไปทะลุออกถนน นะครับเดี๋ยว อ๋อมันเป็นทางเดินเข้าบ้านแล้วก็ไปทะลุออกถนนก็เป็นป่า นะครับ ชายเลนทางตรงนี้ก็ไม่สวยเหมือนที่แรกนะครับเดินต้องระวังหน่อยนะเป็นไม้ไผ่ ระวังสะดุด นะครับ ก็น่าจะสุดทางข้างหน้านะครับเดี๋ยวลองเดินไปดูอีกหน่อย ทางตรงนี้เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วครับ มันก็จะเป็นสะพานออกข้างหน้าไม่รู้ไปไหนนะครับ เดินไปข้างหน้า ถึงบ้านคนครับแต่ ก็ยังไม่เจอคนเนาะไม่รู้เขาไปไหนกัน นะครับ อันนี้ เดินต้องระวังระวัง อ๋อสะพานนี้มันหมดแล้วใช่ไหมครับพี่ อ๋อหมดแล้วเหรอ <laughs> มีแค่นี้เนาะผมนึกว่ามันเดินได้ต่อวนไปเรื่อย
ไม่วนไม่วน
ครับครับ ครับก็เดินกลับ <laughs> สะพานหมดแล้วเดินกลับครับ ถ้าเดินแล้วไปออกตรงไหนครับทางนู้น
ออกตลาดฝั่งนู้นเลย
ตลาดที่ขายของสดอะครับ
ตลาด
อ๋อ เราเดินกลับดีกว่าเนาะขายของสดกันตรงนู้นก็เริ่มเก็บแล้วมั้งครับก็ยังมีบ้างนะครับตอนที่มาเมื่อกี้ โอเค ก็มาเที่ยวได้มาพักผ่อนได้นะครับ เดิน <laughs> เดินก็ คอยดูหลุมดูร่องนะครับไม้ไผ่ นะเพราะตรงนี้จะเป็นสะพานไม้ไผ่เดินระวังนิดนึงนะครับ นะครับบ้านแมวนะครับเต็มเลย เลี้ยงแมวกี่ตัวนะพี่
ประมาณใกล้ๆ100 ตัว
ฮะ
เกือบ100
เนี่ยนะของพี่เหรอหรือของใคร
ของญาติ
อ๋อของญาติ
ของผมมีแต่หมาเนี่ยบอกหมาก็บอก
อ๋อ
หมาบ้างแก้วกับพิทบูอยู่
โอ้ แมวเป็นร้อยเลยบ้านนี้ <laughs> โอ้พี่เขาเลี้ยงบางแก้วกับพิทบูนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดา นะครับถ้ามากลางวันผมว่าสวยกว่านี้เนาะอันนี้มาเย็นไปหน่อย ครับอันนี้ก็ขาเดินกลับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันเนาะ หาที่กิน เอาแล้วก็เดินเข้าบ้านตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้เป็น
คนนอกเข้าไม่ได้นะแต่ไม่ได้หมา
ครับครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเขานะครับปิดประตูไว้เรียบร้อยนะครับ โอเค ครับอันนี้เราก็เดินกลับไปที่ตลาดนะครับไปหาอะไรกินกันดีกว่าเอ้พี่แล้วมันมีสะพานปลาหรือท่าเรืออะไรตรงไหนนะ
ถ้าเรือพี่ต้องไปฝั่งวัดมอน
มันมีที่เที่ยวอะไรตรงไหนไหมพี่ที่นั่งเล่นหรืออะไรเงี้ย
เข้าไปสุดไปงั้นก็ไปสีลมมันมีที่เที่ยว
ฮะ
สีลมวัดสีลม
วัดสีลงมัน
เข้าไปสุดทางเลยนะ
เป็นอะไรครับเป็นแบบไหนครับ
เป็นชายทะเลเดินได้เลยหน้าหิน
เป็น ชายทะเล
เป็นหินหน้า
นั่งกินนั่งเล่นได้
มันจะมีร้านอาหาร
อ๋อวัดสีลงไปไม่ไกลใช่ไหมครับ
ใช่
วัดสีลง
พี่ไปก็เนี่ยออกเส้นนี้ไปมันจะมีอยู่มันจะเขียนชื่อวัดอยู่
อ๋อครับครับ
เข้าซอยแรก
โอเคขอบคุณครับ
ถ้าพี่จะเข้าเที่ยวนี่ก็พี่จะเข้าไปแถววัดสว่าง
วัดสีลงกับวัดสว่าง
วัดสว่างแต่เขายังไม่ติดหน้าทะเลพี่ต้องเข้าไปสุดซอย
อ๋อเป็นถนนริมทะเลครับหรือว่าสะพานเข้าไป
ถนนเลียบทะเลแหละเข้าจากตลาดเราไปเนี่ยแหละ จากตลาดตรงนี้เข้าไปทะเล
มีสองที่อะครับ
มีสองที่
วัดสีลงกับ
วัดสว่าง
วัดสีลงกับวัดสว่าง
ถ้าวัดฝั่งวัดมอญต้องเข้าทางนู้นทางนู้นก็เข้าเดินเล่นได้เพราะมันเป็นหน้าทะเลเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วมีอีกวัดนึงก็วัดหงส์ทองเลย
อืมครับตรงไหนน่าไปสุดพี่
ที่น่าไปสุดเลยถ้าเอาวิวเลยวัดหงส์ทองดิ
วัดหงทอง
วัดหงส์ทองแต่เข้าลึกหน่อย
มีของกินไหมครับ มีของกินไหม
มีร้านอาหารมีหมด
อ๋อหรือ
แต่อาหารจะแพงหน่อย
อ๋อถ้าของกินอย่างตลาดอย่างนี้แหละพี่
ไม่ใช่มันเป็นพวกร้านอาหารพวกอาหารทะเลเลย
มีไหม อ๋อแล้วไอ้ที่มีของกินแบบตลาดอย่างเงี้ยมีไหม
มี
ที่ไหนครับ
ที่สีลมก็มี
วัดสีลงอ๋อ
สีลมก็จะเป็นพวกหอยเหยอะไรต่ออะไรมาตั้งแต่จะเป็นแผงตั้งเยอะอยู่
อ๋อครับตอน
หงทองเขาก็มีอาหารซึ่งอาหารสด
แล้ว ตอนเย็นนี่เขายังขายอยู่ป่ะครับ
ไม่แล้วพี่
อ๋อเก็บแล้ว
ถ้าพี่จะไปก็ไปเช้าไปเช้าก็เที่ยง
ถ้ากลางวัน อ่าถ้ากลางวันยังมีอยู่เนาะ
แต่สีลมเขาจะมีสะพานแบบเนี้ยเดินป่าชายเลน
ครับครับ อ๋อครับ
คนป่าชายเลนมันจะมีลิงหมด สีลมมีลิง
อ๋อที่เดี๋ยวจะไปริมทะเลแล้วพี่
ได้
ที่ไหนนะ
ถ้าติดทะเลเลยวัดหงทอง
วัดหงทอง
โบสถ์อยู่กลางทะเล
อ๋อโบสถ์อยู่กลางทะเลกับ วัดศรีลงสองที่
พี่ search เข้าไปในวัดหงทอง search ในโทรศัพท์พี่ก็เจอเลย
ครับครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ดูใน Google
<laughs> พอดีเพิ่งเคยมา
พี่ ที่เที่ยวไม่เยอะพี่
ครับครับ ก็นะครับตามที่พี่เขาบอก
ส่วนมาก นั่งเรือกัน
ครับครับขอบคุณครับ ตามที่พี่เขาบอกครับเดี๋ยวเรา
เที่ยวแล้ว
ครับขอบคุณครับ อ่าก็พี่เขาก็คนพื้นที่เนาะเขาก็ แนะนำนะครับที่ท่องเที่ยวที่เขารู้จักนะเนาะที่น่าไปก็เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ อ่า เดี๋ยวก็มาเย็นไปหน่อยเนาะก็เลย อ่า ก็เลยไม่ได้ ภาพที่สวยๆเท่าไหร่นะครับภาพที่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็พอได้นะครับบรรยากาศเนาะมีนั่งมาเที่ยวมาพักผ่อนมานั่ง นะครับ ก็มีคนมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีคนมาใส่แมสก่อนเนาะ ก็มีนะครับมีถังขยะให้ทิ้งนะครับอีกก็นำอาหารเครื่องดื่มมาเดิน มากินมาเที่ยวได้นะครับก็ ดูนะครับ
ไม่ค่อยมีค่าฝั่งนี้
ครับเราก็นะครับก็สวยก็ใช้ได้นะครับ นะครับตรงนี้มีติดไฟก็ยังสว่างอยู่เนาะ ครับก็เดินเที่ยว พักผ่อนมีที่นั่งมีที่นั่งเป็นจุดๆนะครับในนั่งชมวิว ครับ ที่นั่งฝั่งตลาดก็มีนะครับที่นั่งที่ถ่ายรูปเนาะฝั่งโน้นก็มีนะครับ อันนี้ฝั่งเดินเล่นนะครับฝั่ง บรรยากาศธรรมชาติอันโน้นก็เป็นโซนขายของ นะครับ ก็ เดิน เล่นกินลมชมวิวครับ ฝั่งที่ติดไฟนี่ก็สวยดีนะครับ ยังเห็นบรรยากาศอยู่ กลับมาที่ชิงช้าอีกครั้งนะครับก็เดินถ้าเดินตามแนวไฟไปนี่ก็จะกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ ก็มีคนมานั่งเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ก็หยุดวิดีโอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไปตรงไหนต่อแล้วก็มา ตัดต่อเพิ่มเติมให้นะครับ